โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะผมเราจะมี channel นะฮะวันนี้เฮ้ยไม่ใช่กู channel โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะผมวันนี้อยู่กับผมนะ KScn Catalyst นะฮะผม วันนี้ผม ตัวอย่างก็อดซิลล่ามาแล้วนะฮะผม ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าจะมาตอนเที่ยงคืนนะฮะของวันนี้ก็ รอมาแล้วนะโอเค สักครู่ โอเค เฮ้ยไม่รู้เลยก่อน ดูหน่อยนะฮะต้องดูฮะ คือก่อนหน้านี้นี่มี spot มาเต็มเลยนะแต่พอผม ไม่ได้ดูครับผมจะมาดูอันนี้แหละฮะโอเค อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเริ่มนะโอเคพันแปดสิบครับผม โอเค ไป
This is our only chance.
นี่คือโอกาสเดียว โอ้คอง
We have to take it.
เราต้องเอามันมา โอ้ดูงาน art งาน art แบบเอ๊ะแปลกๆว่ะ งาน art งง มากอุ้ย
We need Kong. The world needs him.
โลก ต้องการเขา
To stop what's coming.
ที่หยุดอะไรสักอย่างอุ้ยอะไรอะ
This child.
เด็ก อ๋อ
She's the only one he'll communicate with.
อุ้ย เรียกคองเหรอ
I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her.
เอาแล้ว
And I think that in some way,
เฮ้ย
Kong did the same.
คองฟังเด็กเหรอ มันมันโอ้พี่แกมาแล้ว มาแล้ว โอ้ my god โอ้ โหเฮ้ย โอ้คองยังอึ้ง โอ้
It's Godzilla.
คอซิล่ามา โอ้ โห พี่มาแล้ว โอ้ ปีนี้นะฮะ ไม่มีปีไหนแล้วต้องปีนี้เท่านั้นโอ้โห โอ้
These are dangerous times.
Godzilla's out there and he's hurting people, and we don't know why.
ภาพสวยอุ้ย คุณคุณคนเมื่อกี้
There is something provoking him that we're not seeing here.
บราซิล อุ้ย
I'm of the same opinion.
นอนมาแล้ว
The myths are real.
โอ้
There was a war.
เฮ้ย โอ้
And they're the last ones standing.
last one standing ว่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
Bows to who?
One will fall อืมกูว่าละ
Kong bows to no one.
โอ้ยมันถืออะไรอ่ะขวานเหรอสตอมเบเกอร์ เฮ้ย โอ้โห เชี่ย อยากดูแล้วว่ะ มีนาหรือเปล่าวะมีนาหรือพฤษภาวะลืมอ่ะ โอ้โหขอดูอีกรอบดิ จากการที่จำจังหวะทำไมมันต้องมาตี กัน
This is our only chance.
ประเด็นนี่คือ ประเด็นคือทำไมต้องตีกัน เอาคองมาเป็น
We have to take it.
ตัวล่ออะไรสักอย่าง โอ้โห
มาแล้วเนี่ยอย่างมาเมื่อกี้นี้เลย
กูดูอยู่เนี่ย กูดูรอบแล้วนะ
เออ
We need Kong.
อื ม
The world needs him. To stop what's coming.
ปกป้องเฮียอะไรวะ หรือก็ ซิล่าเป็นตัวร้าย
And there's a child.
บ้าบอ
She's the only one he'll communicate with.
แต่ตามหนังสือมันมันแพ้ แต่ในหนังไม่รู้มันจะแพ้หรือเปล่า
I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her. And I think that in some way, Kong did the same.
ถือเลยอะ
แล้ว
อะไร
เราไปนอนวะ
ดูตัวอย่างกอซิลล่า
โอ้โหเอ้ยอีเหี้ยแม่ง บอกว่าไม่อยาก spoil ไอ้เหี้ยเอ้ย
สปอตอะไม่ดูแต่ trailer ดู
อ๋อโอเคก
นี่ของอึ้งเลยสัส
ูแวะมาเฉยๆกูตายตอนนี้กูตายกูรออยู่กันอยู่
It's Godzilla.
กูเรียกมาอัด ไม่มีเล่นหรือไม่เล่นเหรอวะไม่มาเล่นเหรอวะ ไปละ
These are dangerous times.
เอาคองมาทำอะไรวะ
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
There is something provoking him that we're not seeing here.
I'm of the same opinion.
The myths are real.
ไอ้ที่ทำไมไอ้ผู้ชายเมื่อกี้คุณวะ
There was a war.
เฮ้ยอะไรด้านหลังอะ สักครู่
The myths are real.
เฮ้ยอะไรด้านหลังวะ คืออะไรละไอ้ด้านขวานั้นมันเหมือนมอท่าใช่ไหมเลย เหมือนปีมอท่าแต่ไม่ใช่ แน่ๆนี่คือสเกลไอแลนด์
There was a war.
มีสัตว์ไหมฮะ
And they're the last ones standing. The myths are real.
เดี๋ยว ที่ไหนวะ
There was a war.
มันสเกลไอแลนด์จริงเหรอตรงนี้หรือมันใต้ดินวะ เออวะใต้ดินก็เป็นไปได้
And they're the last ones standing.
แล้วไอ้เคียนี่คือใครแล้วโรแดนกูหาย นึกว่าฉากนี้จะเป็นโรแดนไม่ใช่ ตัวอะไรวะ
Who bows to who?
Kong bows to no one.
แต่อันนี้นี่ไม่ Stormbreaker ชัดเลย <sighs> ปีนี้ theater วันวันเฮียอะไรนะลืมละ อืม จากที่ดูแล้วเนี่ย งงมาก <laughs> ตอนนี้คำถามในหัวเต็มไปหมดเลย แต่ว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้แล้วรูปด้านหลังมันมีอะไร
We have to take it.
ขอดูอีก อีกสักนิดหนึ่ง ด้านหลังนี้เป็นรูปแต่ว่ามันมันเป็นรูปอะไรวะ รูปอะไรไม่รู้อะแต่ว่าทำไมธีมธีมเป็นอย่างนี้ ธีมเป็นแบบว่าไง เอ่อ ธีมดิจิตอลอะ หรือว่าจะเป็นอะไรวะ โดนควบคุมปะเออ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นแบบว่าไง มันเป็นแบบธรรมชาติอะโบราณโบราณอะที่ ถูกควบคุมอะไรอย่างงี้ปะ ต้องตีความอุ้ย นี่มีรูป คนตัวยาว เอเลี่ยนปะ เออว่ะ ฮะเห็นเห็นไหมฮะด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายนี่ มัน แปลกประหลาดมากนะฮะ รูปคนพวกนี้แปลกประหลาดมากมัน ไม่เหมือนคนทั่วไปนะฮะ คือผมมองเนี่ย ผมคิดว่า ผมสำหรับผมเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนนะผมแล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้น่าจะก็อดซิลล่าเปล่า แต่รูปร่างตัวไม่ค่อยเหมือนเลยนะ ถ้าดูถ้าวัดจากอะไรวะรูปต่างๆที่ผ่านมาในซีรีส์เรื่องเนี้ย นะฮะ ดูช็อตต่อช็อตเลย อันนี้คองโดนจับโอเคอันนี้ ไม่มีอะไรที่
We need Kong.
น่าแปลกใจนะฮะ
The world needs him. To stop.
<coughs> ขอปิดเสียงดีกว่า โอเค อันนี้เป็น Skull Island น่าจะใช่เพราะว่า เขียวอย่างงี้ <laughs> เขียวขนาดนี้ก็ต้องเป็น Skull Island ส่วนนี้ แล้วมอทท่าจะมาหรือเปล่าแล้วจะมีอะไรอีกไหม <laughs> มอทท่าจะรอดไหมประเด็น เป็นไปได้ว่าน่าจะมีมอทท่าแต่ว่า เรายังไม่รู้ตอนนี้ อืม นี่ก็ซิล่ามา หรือว่าไอเด็กนี่มันเป็นเหมือน ในยุคอะไรวะ เฮเซว่าที่จะมีคนที่แบบว่ายังไง รับรู้ถึงเอ่อพวก monster ได้อะนะครับผม เหมือนอะไรวะแกชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ในภาคเฮเซที่ แกจะมีบทเด่นมากเลยนะครับเป็นคนที่ใช้พลังจิตอ่ะเอออันนั้นนะฮะ โอเค ส่วนอันนี้ก็ซิล่าชนเรือ ครั้งนี้เขาไม่มุดหลบแล้วฮะเขาชนยับเลยนะฮะ แต่ว่า ไม่ยกพวกตีกันวะเออ นึกว่าจะยกพวกตีกันนะเนี่ย อันนี้หนึ่งหนึ่งไงซัดกัน หางก็อดซิลล่ารู้สึกแปลกนะ แล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนโมเดล ซึ่งผมก็งงว่าเปลี่ยนจริงเหรอ แต่หางรู้สึกแปลกหน่อยนึง อันนี้ของอึ้ง หน้าคองแบบเหวอ เฮ้ อันนี้คอมโฮก เอ้ยก็อดซิลล่าพุ่งขึ้นมา ก็อดซิลล่าขึ้นเรือ โอ้โห ตะเกียกตะกายขึ้นมา จุดนี้ บวกกันเละเทะนะฮะ คองบอกกูไม่กลัว อืม ตบ <laughs> เรียกว่า ต่อยเลยทีเดียว ต่อยหน้า หน้าไง ก็อดซิลล่าลงน้ำ แล้วก็มีอาวุธใหม่ที่เหมือนใน Battleship เป็นระเบิดแล้ว เออ มันเป็นระเบิดเลยวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ แล้วก็เรือเละเทะหมดเลย แล้วคองน่าจะว่ายน้ำ ไม่คอง มันจะรอดมายังไงวะ ส่วนนี้แสงสีมาก แสงสีมาก Night City วะเนี่ย ไม่ใช่ <laughs> ถ้า Night City นี่ต้องมีบั๊กนะ เฮ้ ก็ซิล่าห้อง เอ้ย แล้วเมื่อกี้มี อ่า พี่แกชื่อเลยนะ ในเรื่องอะ ลืมไปแล้วว่าไม่ไม่ค่อย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ดูนานแล้วเหมือนกัน ดูตอนนั้นแล้วก็ลืมมันชื่ออะไรวะ ไม่ค่อยมีใครเรียกชื่อมัน เพราะมันเรียกพ่อนะ ท่านพ่อ ครอบครัวมึงนี่โอละเวงมาก ส่วนอันนี้ นอนเหมือนเดิม เมดิสันนะ แล้วก็มากับ หน้ามันคุ้นมากเลยอะ เรื่องอะไรวะ หน้ามันคุ้นคุ้นไอ ไอเนี่ย ไออ้วนเนี่ย <laughs> จำไม่ได้มาจากเรื่องไหน แต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านหลังเนี่ย ด้านหลังแปลกมาก แล้ว ตรงคลองเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ตา Legendary ป่ะวะ อันนี้เมฆปกคลุม หรือว่ามันจะเป็นเหมือนกับไอ โรแดนวะ ไม่ก็ไอของ กิดูล่าที่มันจะเป็นพายุตลอดเวลา เออ เป็นไปได้ อันนี้รอยมือ <coughs> เนี่ย ยานด้านหลัง ยานด้านหลังแปลกมาก ไอยานด้านหลังเนี่ยมัน มันจะใช่ยานของโลกจริงเหรอ ยานของโลกไม่จำเป็นต้องมีปีกก็บินได้ได้ด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เทคโนโลยีในเรื่องนี้มันก็ก้าวหน้า แต่ว่า มันก็ไม่ มันก็ไม่เกิน เกินโลกจริงไปมากนะ ดูจากภาคที่แล้วอย่าง ยู เอส เอส Argo เนี่ย ถึงมันจะลำใหญ่แต่ว่ามันก็ มัน มันไม่ค่อย <laughs> มันก็ไม่ค่อยสมดุลนะ แต่ว่า มันก็ยัง มีนะบนโลกแบบนี้ ยานสเตลอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย มันเหมือนเป็นถ้ำปกลงมามากกว่า ไอ้ตรง ตรงด้านบนตรงเนี้ยนะครับผม มันเหมือนถ้ำปกลงมามากกว่า อ๋อ หรือว่ามันอยู่ในถ้ำวะ เออ ตอนนี้มันอาจจะอยู่ในถ้ำอยู่ก็ได้ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นที่โล่ง โอเค อ๋อ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ มีขวานนะ ไอ้ขวานเนี่ยมันคือขวานอะไรวะ ไอ้ Stormbreaker เนี่ยเรียกแม่งไง <laughs> เป็นขวานที่ ประหลาดมาก ส่วนไอ้พวกนี้บินได้ อันนี้ก็ประหลาดแล้ว มันรู้แบบ มันดูไม่ใช่ในโลกอะ <laughs> ดินสีม่วง แต่ธีมธีมสีนี่สีสีแม่งสีแม่งจี๊ดจ๊าดมากเลยภาคเนี้ย สีแม่งแบบเข้มสุดใจอะ บางครั้งสีสีเพี้ยนเลยเนี่ย แล้วไอ้สีน้ำเงินคืออะไร เฮ้ย อันนี้อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมคองยืนอยู่บนอะไรวะ เนี่ยเป็นแท่งเสา แล้วก็ยืนอยู่บนหลังก็อดซิลล่าเหรอ ใช่เหรอ One Will Fall ครับผม เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นคำคมของภาคนี้ แล้วก็บวกกันใน Night City แล้วก็รับมาแล้วก็ปาดใส่ธานอส ฉับ โอเค ค่อนข้างที่จะงงแต่ว่า อันนี้ก็เป็นวิเคราะห์ trailer นะผมสำหรับผมเนี่ยนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะผมจะผิดพลาดยังไงก็ก็ต้องรอดูในหนังต่อไป ไม่รู้ว่าจะมี trailer ต่อไปไหม แต่ว่าขอละ ถ้ามีก็อย่า spoil เถอะ แต่ตอนนี้ผมสำหรับผมก็ยังจับอะไรไม่ได้สักอย่างนะผม เดี๋ยวสักพักนึงผมจะปิดเฟซทิ้งแล้วนะฮะ เดี๋ยว spoil มาแน่ๆ spoil มาแน่บทสัมภาษณ์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย น่าจะน่าจะ จี จี โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามผมสำหรับวันนี้ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย